ทุกคนวันนี้เราจะมาเล่นเกมนี้กันเนาะ เราน้องชอบเรียกว่าเกมไอ้ข่อย อ่ะซึ่งเกมนี้ก็เห็นตามในอันนี้ก็ไปเล่นกันเลย มันเป็นเกมแนวแบบ น้ำแดงสาดนะคะ ทุกคนเพราะฉะนั้นคลิปนี้ก็อาจจะติดเหลืองไม่รู้ มันเป็นเกมแนวน้ำแดงสาด ทำไมมันเลื่อนยากอย่างนี้ ไม่ใช่เพราะว่าฉันป่วยอยู่แล้วมือขวาฉันโดนต่อแล้วเธอจะทำอะไรก็ได้นะไอแพด ใช่แล้วมันเลื่อนไม่ได้เบอร์ ทำไมมันเลื่อนไม่ได้ทุกคน เราหาด่านมันเนี่ยเล่น ชิงชานะ ด่านนี้ละกันด่าน นี่ด่านบ่อน้ำแล้วกันนะคะทุกคน โอเคจะได้เก็บกวาดง่ายหน่อย หวังว่าตอนที่เราจะอ้อโฆษณาบนี้โฆษณาบนี้ ใช่ไหมใช่ไหมโฆษณาใช่ไหมอ๋อไม่ใช่โฆษณาไม่ใช่โฆษณานี่มันเป็นพื้นหลัง เพราะว่าเวลาเก็บกวาดน้ำแดง มันมีวิธีอยู่นะทุกคน คือทุกคนวันนี้คลิปนี้ทุกคนอาจจะได้เห็น ภาพเป็นสีเทาบ่อยหน่อยนะเพราะว่าแน่นอนน้ำแดงสาด เราจะงั้นเรามาเริ่มจากที่ อันนี้มันเป็น ID ใน iPad ก็จะไม่ค่อยมีอะไรให้โฆษณาเพราะว่าถ้าเกิดเป็น ID ในมือถือเรานะคะโฆษณามาเยอะมากเลยตัวละครเนี่ย เอามือแน่นอนมือถือเราซีม่วงแท่งอยู่ ตัวละครเราจะเอาอันนี้มาสู้นะคะทุกคนเป็นตัวละครใหม่เพิ่งออกเลย สู้กับไม่เอาดิมันขี้โกงเกินไปอ่ะมันนี่นะ มันโหด สู้กัน เอามาสู้กันโดยตัวหนึ่งนะคะจะมีปืน นี่ปืนโม่ อีกคนนึงนะคะจะมี เป็นไรเดี๋ยว ปืนอะไรไม่รู้นะคะใช้ไปก่อนขอให้ใช้ได้แล้วกัน โอเคเริ่มได้นะคะเราจะให้ฝ่ายนี้เป็นฝ่ายยิงก่อน เขาโอเคต้องปรับให้มันสโลว์นะ โย ฉัน จะทำให้เธอหลับไปตลอดการต้องใช้ คำสุภาพนะคะไม่งั้นช่องปิว แล้วฉันก็จะทำให้แกหลับไปตลอด อ้าวหลุดมือเฉยเลยปืนถ้าหมดเลยปืนยังใช้ได้อยู่ เอาเฮ้ย มันก็แค่ปืนปล่อยลมแต่ว่าก็ใช้ได้อยู่ ก็จะทำให้ตายเลยนะปืนปล่อยลมอ่ะ เฮ้ย ตายเลยเฮ้ย ตุยเลย ไอ้ทำให้ฉันต้องตัดต่อตอนตัดต่อฉันลำบากเราฉัน โอเคอะไรงั้นเราจะมา รักษานะคะ ใจเย็นๆนะเพื่อนเรากำลังรักษานายอยู่ เฮ้ยก็เอาหัวอยู่นิ่งๆดิ ก็จื้อลีลาฉันหน่อย แนวนั้นในแนว จุ๊บโอเคแข็งแล้วเนาะ เราต้องทำให้เขาแข็งเพราะว่ามันจะเหมาะกับการ แข็งดิแข็งทั้งตัวเลยจบ ก็ดูลีลาฉันหน่อยแต่ นี่ โอเคตอนนี้เขาก็ฟื้นแล้วนะเพราะเขา น้ำแดงออกไม่มากนะคะเพราะเรากำลังรักษาเขาอยู่ โอ้โอ้โอ้สีเทาสีเทาสีเทาด่วนๆค่ะตอนนี้ จะเทาเข้าแขนฮะ ไม่ใช่อันนี้อัน ก็ดูลีลาฉันหน่อยเดี๋ยวนั้นนั่น เธอเขาไอ้นี่ไม่หยุดเลยอ่ะ เฮ้ย ปกตินะคะทุกคนมันจะเชื่อฟังง่ายมาก โธ่ทำไมทีฉันไม่ได้อยากจะโดนมันโดนทำไมไม่อยากจะโดนมันดันไม่โดน เธอดูลีลาฉันหน่อยนี่ไงได้แล้ว ตอนนี้เขาก็น่าจะฟื้นแล้วนะทุกคน ด้วยความขี้โกงของเราเราจะเร่งเวลาให้เขาไอ้นี่ข้างขึ้นนะคะทุกคน เพิ่มเลือดให้เขาก่อน เราไม่ใส่ยารักษานะบอกไว้ก่อนเพราะยารักษาเป็นโกง เราจะใส่แค่เพิ่มเลือด ให้เขากลับมายืนได้พอละ ไม่น่าเลยค่ะมันมาช้าไปสมุด โอเคแล้วก็เอาออก <coughs> ที่เราอยู่โรงพยาบาลเพราะเราเป็นหลอดลมอักเสบอยู่นะคน โอเคต่อมาเราจะมาสู้กับ ตัวเราในอดีต เมื่อก่อนเราใช้ตัวนี้นะคะเดี๋ยวนี้เราไม่ใช้แล้ว เราเปลี่ยนละครเป็นไอตัวนึง เราจะเอาเป็นนี่นะคะ อันนี้มันตายยากตายเหลือเกินนะคะทุกคนเพราะฉะนั้นเราจะเอา มาแนวต่อสู้แบบเอเลี่ยนหน่อยมา อึ๊บ ไม่มีอะไรทุกคนผิดนิดหน่อยโอเคแนวต่อสู้แบบเอเลี่ยนหน่อยนะคะทุกคน ไออาวุธพวกนี้มันอันตรายมากเลยนะทุกคนรู้ป่ะเพราะว่าอะไรรู้ไหม ที่มันอันตรายมากอะ ฉันว่าตอนนี้มันต้องเป็นสีเทาละ ที่มันอันตรายมากก็เพราะว่า เนี่ย คือมันจะมีอยู่บางครั้งเว้ย เราใช้แล้วทีเนี้ย ยังไงรู้วะ มันยิงไปโดนเจ้าของ มันยิงไม่ยั้งเลย ไอ้นี่ต้องชนะฉันบอก ยิงตัวเองวัดซาน ใช่ มันจะมียิงโดนตัวเองได้ด้วยนะทุกคน ขอดูลีลาเธอหน่อย เดี๋ยวนะเนี่ย เธอฉันอยากฟังเพลงนี้ ตาย ตาย ตุย ตุยซะ ตุย ตุย ถ้าเป็นเลือดสี ถ้าเป็นน้ำแดงสีเหลืองรสแอปเปิ้ลคงไม่เป็นไร แต่ถ้าเกิดเป็นน้ำแดงแบบสีแดงนะคะ ของเจ้าเขียวนี่ก็เป็นแหละเป็น แล้วน่าจะเอาแอปเปิลมาสู้แอปเปิลตั้งแต่แรก โอเค งั้นเราเอาแอปเปิลมาสู้แอปเปิลดีกว่า สะดวกต่อการตัดต่อของเราด้วยนะคะ เพราะว่าน้ำแดงมันเป็นสีเหลืองเนาะ YouTube มันไม่แบนหรอก ถ้าเกิดมันเป็นสีแดง YouTube บอกแบน โอ้ โฆษณา โฆษณา ทุกคน คลิปหน้าเราไปเล่น Minecraft นะ และเล่นในซีที่เราเล่นแล้วนะทุกคน โอเค เราจะเอานี่มาสู้กันแล้วกันกับอันไหนดีว่า นี่ละกัน เธอดูลีลาเธอหน่อย เตียวแนวแนวแนว ให้เริ่มจากคนนี้นะคะ ให้เขาเริ่มสองอันเลยว่าไอ้นี่ต่อให้ โอ้ สองอันก็ฟินเขาบอกเลย เขาบอกว่าเขาจะซดที่ตรงแขนก่อนเพื่อให้ศัตรูนั้นหยิบของไม่ได้นะ แต่ว่าเริ่มแรกนะคะ จะโจมตีด้วยสิ่งที่ว่าเรียก โอ้ย เดี๋ยวโดนขวาน เขาบอกว่าเร็วๆ ไอ้คนหนึ่งบอกว่าเร็วๆ เพราะว่าไม่งั้นจะไม่ได้นี่สักที มันเป็นเกมต่อสู้แนวไอ้เนี่ยทุกคน ไม่ใช่เกมหรอก เขาตั้งกฎขึ้นมาเอง กระดูกหักราวหนึ่ง จุ๊บ จึงนั่นนั่นแบบต้องเริ่มก่อน ไอ้นี่ไม่โดน damage เลยอะ โอ้โห กระดูกหักจริงๆ นั่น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  งั้นเดี๋ยวเทพเจ้าคนนี้จะต่อให้เอง ฮีนะเธอหน่อยเจนั่นนั่นนี่ การต่อให้นี่มันดี โอ้ย มีดบิน มีดบิน ทีนี้นะคะ คือแบบไม่ต้องตัดต่อเลย เพราะอะไรรู้ไหมทุกคน
อย่าใช้เสียงมากพี่ฝัน
ค่ะ ทีนี้ไม่ต้องตัดต่อเลยนะคะทุกคน เพราะว่าอะไรนะ
พี่ฝันใช้
นี่ เพราะว่ามันเป็นน้ำแดงสี เบาแล้วค่ะ นี่ไม่ได้ยิน จุ๊บ โอเค งั้นเราจะมาสร้างสนามมวยที่น้องเราชอบสร้าง แล้วเราก็ไปทำลายของมันดีกว่า เอ๊ะ เราเล่นวันนี้เราจะมากินเค้ก เค้กแล้วก็เค้กนะคะทุกคน เราเล่นก็ไม่มีอะไรงั้นหรอก โอเคละทุกคน อันนี้มันเป็นหยุด อะไรเราจะมาแนะนำกันนะคะ ทุกคนเห็นสีดำที่เป็นวงกลมไหม อันนี้ไม่ใช่ตัวของเกมนะคะทุกคน ได้เห็นตรงที่เป็นสีเหลืองไหม ได้เป็นรูปกล้อง เราไม่ใช้นี่ เราจะใช้แค่อันสีดำนะคะทุกคน อ่ะ ดูนะคะทุกคน นี่จะเป็นทำให้เวลานั้นช้าลงนะคะทุกคน อันนี้หยุดเวลา อันนี้ถอยหลังกลับ ไม่ว่าเราจะเสกอะไรขึ้นมา มันจะกลับหมดเลย ยกเว้นสิ่งที่เปรอะเปื้อนอยู่ตรงพื้นนะคะทุกคน โอเค เริ่ม ตอนนี้เราหยุดเวลาอยู่นะคะทุกคน ทุกคนแอบสงสัยนะคะทำไมถึงเราต้องเสกกล่องมาด้วย หรือว่าถัง เดี๋ยวก็รู้ เธอดูลีลาเธอหน่อย น้ำไหนน้ำ มันว่ายน้ำไม่ได้นะคะทุกคนรู้ไหม เธอดูลีลาเธอหน่อยแล้วน่าจะเป็นน้ำกรดมาเนาะตอนแรก โอเคแล้วเราก็จะเสกมอส นี่คือเปิดได้เลย จะเปิดเป็นชายหนุ่ม ผู้ใส่เสื้อคนหนึ่งแล้วก็ ตัวละครเราเองไม่เอาเดี๋ยว ตัวนี้นะคะ โอเคทุกคนแล้วเราก็จะมาแต่งตัวให้เขากัน คิดว่า เดี๋ยวเราจะข้ามไปตอนแต่งตัวเสร็จกันเลยนะคะทุกคน โอเคเริ่มไปต่อเลยนะคะทุกคนระหว่างคุณลุงซานตาคลอสกับ ผู้หญิงที่ โชคดีที่สุดในโลกคุณจะมองใครคะ ใช่ถึงส่วนมากจะเลือกซานตาคลอสก็เหอะเรารู้นะแต่ผู้หญิงที่โชคดีที่สุดในโลกแน่นอนเขาโชคดี เธอดูดีนะฉันหน่อยแต่นั้น จริงๆคือ มันเป็นคำถามหลอกนะทุกคนเขาอยู่บนถังได้เพราะอะไรนะเราไม่ได้เอาถังออก แล้วก็ทำเขาจมนะคะทุกคน ถ้าเกิดเขานอนอยู่เขาจะว่ายน้ำไม่ได้เนาะนี่นอนละถ้าเกิดเราจับเขาคว่ำมาเขาจะหายใจได้ จับนอน ทุกคนรู้อะไรปะ เราลืมไปไอ้นี่เป็นมนุษย์ มันเป็นน้ำแดงแต่ถ้าเกิดอยู่ในน้ำมันไม่ค่อยเห็น ตัวอย่าง ว้าว น่าจะยัง ฉะนั้นเราต้องโอ้โอ้ตัวสีแดงเลยเหรอ ตัวสีแดงเลยดูดิทุกคน เขาตัวสีแดงเลยเราไม่ได้ใส่กางเกงให้เขานะทุกคนดูดิ สีแดงเลยมันไม่มีกางเกงเลยทุกคนเฮ้ยเหมือนแอปเปิลเลยอ่ะ ไม่รู้ว่ามันเป็น Easter egg ของเกมอ่ะ เดี๋ยวขึ้นมาดูดิ ว้าวน่าจะ Easter egg แล้ว เขาแดงทั้งตัวเลย ต้องรีบลบก่อนคลิปเราปิว ว้าวว้าวเราแค่ลบคลิปเพื่อน อันนี้โอเค ถึงจะโชคดี นั่นคือคำถามหลอกเราบอกไปแล้ว หายหมดเลย โอเคนะคะทุกคนคลิปนี้จะจบเพียงเท่านี้แต่ยังไม่จบ จบแบบยังไม่จบ
ผ่านครับ
เพราะว่าเรานั้น อุ้ย
ใช้เสียง
เพราะว่าเรานั้นจะเอ้าเดี๋ยวนะทุกคนโฆษณามาใช่ไหม ใช่ไหมโอเคโฆษณามา โอเค ทุกคนกลับมานะคะ ก่อนที่จะจบคลิปนี้เราจะให้ดูตัวละครเราก่อนนะเพราะว่าหลังจบอะไรแบบนี้เราจะให้ดูตัวละครเราทุกครั้งนะคะอ๋อและนี่คือปุ่ม reset งั้นก็ไปกันเลยนะคะ นี่คือตัวละครเราเอง โอเค ทุกคนนี่ก็จะเป็นตัวละครเราเองนะคะ จริงๆมันถือดาบได้ดีกว่านี้ แต่ว่าเราลืมเลยมันถือยังไงอะช่างมันเถอะซึ่งแน่นอนว่าเราเป็นบอสของนักเลงเพราะฉะนั้นไม่ตายง่ายๆแน่ ไม่ตายง่ายๆนะคะ ทุกคน ไม่เชื่อดูนี่ ไม่เชื่อดูนี่นะคะทุกคน ว้าวคงมีน้ำแดงใช่ไหมหลายๆคนคิด ยังไม่ตาย แล้วทุกคนนี่เพิ่มอาวุธให้มันดีนะกว่าเดิมด้วยแล้วทุกคนไม่เชื่อว่าอันนั้นมันเป็นระเบิดจริงนะคะทุกคน
ระเบิดเวลาหรือระเบิดจริง
เราคนจริงๆมาทดสอบนะ คนบริสุทธิ์ นี่แค่สี่ลูกนะ เมื่อกี้เยอะกว่านี้ เห็นไหมเห็นรอยนี่ไหม โอเคทุกคน บ๊ายบาย จบเพียงเท่านี้นะคะ